เอ้ยเอ้ย และอันนี้นี่ <laughs> โอเคครั้งแรกในชีวิต โดรนใหม่เลยครับ คือช่วงนี้ผมจะฝึก fpv drone เลยครับ นี่คือไม่ใช่โดรนแบบธรรมดา โดรนนี้คือโคตรซิ่ง ก็ฝึกมาสักพักหนึ่งเลยรู้สึกว่าเอ๊ะไหนๆเราก็บินอยู่แล้วเรามาถ่ายคลิป และให้ทุกคนรู้ว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้สนุกมากเลยครับ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ไม่รู้ อันนี้เรียกว่า fpv drone แล้วขณะที่บินมันต้องใช้รีโมทประมาณนี้ โอ้โหมันดูตัวใหญ่เลยต้องบังคับประมาณนี้ แล้วก็แน่นอนที่สำคัญที่สุดคือมันเล็กและมันเร็ว แล้วมันมองไม่เห็นว่ามันเห็นอะไร มันก็ต้องใส่แว่นตาภาษาอังกฤษเรียกว่า goggles ประมาณนี้ มันดูคล้ายๆ VR นะครับ นี่คือมีต้องการแค่นี้แหละ รีโมท โดรน goggles แล้วก็แปดพร้อมแล้วผมว่าเราออกมาบินแล้วให้ดูว่ามันเป็นยังไงพอกเลย อันนี้บินยากมาก แต่ตั้งใจจะบินโคตรเก่งเลยครับ เพื่อภาพจะได้สวยในคลิปในช่อง mymatenate อาจจะให้บอลนี้บอลคนที่ไม่เคยบินโดรนในชีวิตลองบินอันนี้ แล้วให้ทุกคนเห็นว่ามันยากแค่ไหน เพราะตอนที่เห็นคนบินมันดูไม่ยาก แต่พอเห็นคนที่ไม่เคยบิน จะเห็นว่ามันยากแค่ไหนจริง ๆ เลยป่ะอย่าลืมกดติดตามเราไปดู โอเค เราเอาแปดใส่เข้าไป หลายคนทำว่าแล้วโดรนแบบนี้มันต่างจากโดรนทั่วไปที่บินยังไง ชนทั่วไปที่บินมันบินง่าย มันควบคุมแบบ balance ของมันแบบนี้เลย แต่ตัวนี้มันสามารถตีลังกาฟลูมันสามารถเข้าไปในทุกมุมทุกซอกเลย ถ้าเกิดว่าคนบินเก่ง แต่สิ่งแรกเปิดละ 1 2 3เฮ้ยแล้วจากนั้นมันเชื่อมกับรีโมทสิ่งที่ยากคือมุมมองนี่เลยครับ พอใส่นี้มันเหมือนคุณไปอีกโลกหนึ่งคุณไม่ใช่ตัวคุณเองเลยครับ แล้วมันแบบแปลกมากเลยครับ ก็ลองบินแบบเล่นๆนิดนึงให้ทุกคนดูแบบมันเป็นยังไงบ้าง แล้วมันบินยากบอกเลยนะ เออ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว คือดูความเร็วเลยครับ ถ้าเกิดว่าผมพุ่งขึ้นทันทีพร้อมไหมจูเนียร์คงจะพุ่งขึ้นนะ1 2โอ้ เห็นไหมมันเร็วมาก อันนั้นเร็วกว่าที่ผมคิดเลย ผมไม่เคยพุ่งขนาดนั้น เออเออเออโอเค โอเคเฮ้ยใจเย็น โอเค ลงก่อน ลงก่อน เห็นไหมครับทุกคนตอนนี้บอลกำลังยิบบอลยิบ แล้วก็มองที่เดิมก็ได้ เออ ก็คือทุกคนจะเห็นว่าภาพที่ผมเห็นในแว่นนี้ไม่ค่อยชัด แต่มันพอบินได้ไงเราเบิร์ดเราบินขึ้นช้าๆ เอาช้าๆ เออ นี่เห็นแต่กล้อง เอ้ย โอเคป้า เราลองหมุนรอบโกดังนิดนึงเลยครับ ข้อดีของโดรนแบบนี้คือ มันเข้าแบบในซอกเล็กๆแบบมุมเท่เลย ยังไม่ถนัดอาจจะชนเยอะ เพราะว่ายังฝึกหัดบินอยู่ แต่มันก็เท่ดี นี่นี่นี่เดี๋ยวเราทะลุเชือกเวที พร้อมพร้อมพร้อมหลายคนอาจจะมองแล้วคิดว่า โอ้ยง่ายแต่บอกเลย เอ้ย เอามาเอามาเอามา เออเออ เอ้ย ลองคิดดูถ้าเราบินแบบบนภูเขาหรือแบบที่ไหนก็ได้ มันสามารถเข้าแบบมุมมองที่เท่มากเลย เออ แต่ว่าพอใส่แว่นตาสักพักหนึ่งมันก็ปวดหัวนะ บอลให้มันคว่ำหน่อยได้ไหม ถ้าก็ว่าบินชนหรืออะไรแบบอยู่ข้างนอกแล้วมันคว่ำแบบนี้คุณสามารถ แบบนี้ เอาไหม มันก็จะคว่ำแอ่งและคุณสามารถแบบนั้น ปีนต่อได้เลย มันควบคุมความสูงยากมากดูอีกทีหนึ่งถ้าผมกดขึ้นแม้แต่นิดเดียวมันจะขึ้นนะ1 2 1 2โอ้ เมื่อกี้มันเกือบชนมันน่าจะแบบ1 เซนมั้งในมุมนี้มันคือโคตรเท่ <laughs> ผมจะไปอีกโกดังเลยนะนี่ไปกวนใครขึ้นบันไดใครขึ้นบันไดโบกมือครับ แต่ยิ่งไปไกลเห็นไหมสัญญาณในภาพมันไม่ชัด เข้าในห้องเหรอผมน่าจะชนนะถ้าผมเข้าห้องจะลองดูก็ได้ ผมน่าจะชนนะ ตอนนี้เราอยู่ในห้องตัดต่อออกดีกว่าเอ้ย ออกดีกว่าเอ้ยอ้าว เอ้ยเมื่อกี้ชนหลังคา โอเคกลับมาดีกว่าพอแล้วเพราะว่าตอนนี้ทุกคนสังเกตแบตข้างล่างมันคิดว่า 7.4 ถ้ามันต่ำกว่านั้นมันควรจะหยุดแล้วเมื่อกี้ครั้งแรกในชีวิตที่ผมเคยบินเข้าห้องแล้วก็ไม่ชนนะครับเท่ มาเราต้องให้บอลลองบินครั้งแรกในชีวิตโอเค เดี๋ยวสอนบอลสั้นๆเลยนะ
ครับ พี่พร้อมพังใช่ไหม <laughs> โดนพี่
สิ่งที่สำคัญที่สุดของ FPV เราจะเปลี่ยนโหมดให้มันบินง่ายขึ้นสำหรับบอล
โอเคครับ
เมื่อกี้วิธีที่เน็ตบินคือถ้ากดแบบนี้แล้วปล่อยมันก็จะไปฝั่งนี้
อ๋อ
แต่คงบอลเมื่อไรบอลไปทางไหนก็ได้มันจะกลับมานิ่งเหมือนเดิม
กลับมาตรงให้
มันอยู่ที่แค่บอลว่าบอลจะขุมแบบขึ้นลงขึ้นลงมากน้อยแค่ไหนมันแค่นั้นแหละ
ได้ โอเคพี่
แค่นั้น
ผมจะพยายามไม่ให้พัง
และอีกอย่างหนึ่งสำหรับใครอาจจะคิดว่าโอ้ยทำไมภาพมันไม่ชัดอะไรยังไงคือแล้วขอโทษถ้าให้ข้อมูลผิดกำลังเรียนรู้นะอันนี้คือเรียกว่าแอนะล็อกนะครับมันเหมือนระบบเก่าเพราะอันนี้คือโดรนเล็กๆเอามาหัดฝึกบินแต่ถ้าจะเอาอันใหญ่ขึ้นคุณภาพของมันจะเป็นดิจิตอลมันจะได้ชัดขึ้นมันจะได้ดูสวยขึ้นทุกอย่างมันจะดีกว่านี้แต่นี่คือเพื่อเอามาฝึกบินปอนจับรีโมทผมจะบอกแค่ว่าปุ่มนี้คือเปิด
ครับ
ปิด
ครับ
ถ้าคุณบินอะไรก็ได้มั่วซั่วคุ้มอะไรไม่ได้ก็กดปุ่มนี้ไปเลยมันจะดับ
ได้พี่
สำคัญที่สุดโอเคสิ่งแรกเปิดก่อน
เปิด
แล้วบอลบินเอาแค่นิ้วนี้ขึ้นนิดนึงจุนอย่าระวังนะขึ้นคุณจะเห็นนี่คือขึ้นลงขึ้นลง เอ้ย และอันนี้นี่ <laughs> ยากไหมยากไหมเดี๋ยวรอ
เฮ้ย
โอเคกดใหม่ขึ้นช้าๆ
ขึ้นช้าๆว่าทำไมผมขึ้นปุ๊บมันเดินหน้าเลยพี่
เนย เอ้ยคว่ำเลยอ่ะ
เฮ้ย
บินต่อบินต่อเอานี้ลงโอเคเบิร์ดใหม่ ถอยหลังนิดนึง มาแล้ว แล้วมันเป็นยังไงในแว่นตามันปวดหัวไหม
มันไม่ค่อยชัดพี่มันก็เด้งอ่ะ
พยายามถอยหลังกลับมาถึงเรา เออเออ เอ้ยเอ้ย
โอ้ยอยู่ไหนวะ
เอ้ ยเอ้ย
โอ้ยอยู่ไหนวะ
เอ้ ยเอ้ย
ผมหาไม่เจอ
เฮ้ยเจ็บ เห็นไหมอันนี้มันออกแบบเพื่อกันชนแบบนั้นแหละใบพัดก็เจ็บนิดนึงแต่ก็ หลักๆมันก็โอเค ดู ได้ยินไหม ชน โดรนคนกู พร้อม
พร้อมครับ
ขึ้น พายมอยู่แถวนี้โอ้ โอ้ โอ้ เป็นกบเลยกระโดดหน่อยหน่อย
กบเอ๋ยทำไมจึงร้อง
พายหมุน สุดยอดโอ้ นี่วันนี้เราจะกระโดดไปเรื่อยๆครับทุกคน หมุนหมุนกลับมาถึงเรา โอ้ โอ้ เพราะฉะนั้นไอ้โดรนจิ๋วประมาณนี้ คือถ้ารวมทั้งเซ็ตโดรนรีโมทแว่นตาแล้วก็แบตสำรอง 6-7 อันรวมกันประมาณ 15,000 ครับก็ถือว่าไม่แพงมากเพราะว่าถ้าซื้ออันดีๆมันจะแบบมันเป็นหลายหมื่นเลยครับแบบ 4 5 6 หมื่นเป็นแสนได้โดรน FPV ของ mymatenate อันใหม่ พออันนี้เราบินเก่งเดี๋ยวเราจะค่อยเอาอันใหญ่แล้วเอา GoPro ติดแล้วก็เอาภาพสวยๆสำหรับช่อง YouTube แต่ฝึกอันนี้ให้ได้ก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ